สามห้าครับ
อ่ะก็วันนี้นะคะ
สามหก
กับค่าย V-Happy นะคะเราก็จากจากกันไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่ๆอะค่ะเขาทำอะไรกันอยู่บ้างเดี๋ยวตามไปดูที่ห้องส่งกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องที่ติดแอร์หนาวระดับเบอร์ห้าเลยนะคะ ไม่อยู่ค่ะเลยทีเดียวค่ะไปอู้นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะแต่ดูเครื่องเสียงนะคะ กลับหลังหันมาเจอพอดีเลยค่ะเอาหนุ่มๆลมอยู่สวัสดีค่ะพี่ฮอน
สวัสดีครับ
หนาวไหมคะอยู่ในห้องนั้น
หนาวมาก
ก็ก่อนจากกันไปฝากฝากอะไรกับน้องๆหน่อยไหมคะ
ก็ summer นี้นะครับ มาทำกิจกรรมดีๆครับ จำมันไทยก็
พี่ฮอนเคี้ยวอะไรอยู่ในปากคะ
กินลูกอมอยู่
โอเคบ๊ายบายค่ะพี่ฮอน
ครับ
Love, we all break the rules. The rules, the rules, the rules. We're breaking the rules, the rules, the rules. We're breaking the.
Until he breaks my heart, that's when I know for sure.
You know I love you still. The rules, the rules, the rules. We're breaking the rules, the rules, the rules. We're breaking the. In the game of love, we all break the rules.